สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เปลี่ยนจากเมนูน้ำบ้างนะคะ มาเป็นของคาวกันบ้าง วันนี้เรามากับเมนูไข่ง่ายๆเลย เป็นข้าวไข่ข้นพริกสดค่ะ วันไหนที่เรารู้สึกไม่รู้จะรับประทานอะไรดี หรือคิดอะไรไม่ออกคิดเมนูไม่ออกก็ลองเมนูนี้ดูนะคะ วัตถุดิบน้อยทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ เมนูไข่เหมาะกับทุกคนนะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้ไข่ข้นพริกสดของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไข่ไก่พริกค่ะ เป็นพริกแดงนะคะ หรือว่าใครจะใช้พริกขี้หนูทั้งเม็ดเลยก็ได้นะ บุบๆเอาแล้วแต่ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ 1หัว แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาแค่นั้นเองนะคะ ก็วัตถุดิบมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการหั่นเครื่องเคียงกันก่อนนะคะ เครื่องที่เราจะใส่ลงไปในไข่ข้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหอมแดงนะคะ เราก็จะซอยๆเขานะเพื่อนๆ ไม่ต้องบางเกินนะ แล้วก็ไม่ต้องหนาเกินไป แต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยแหละเนาะ บางคนไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำเป็นไข่ข้นพริกสดเนาะ สิ่งสำคัญก็คือพริกสดกับไข่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพริกค่ะ พริกเนี่ยถ้าเราเป็นคนชอบกินเผ็ดนะคะ เราก็หั่นให้เขาหนานิดนึงก็ได้ แต่ว่าถ้าใครชอบแค่กลิ่นกับรสชาติอ่อนๆเนี่ย ก็หั่นบางๆนะคะ แล้วก็ใส่น้อยๆเนาะ แต่ว่าเรามันชอบกินเผ็ดนะคะ ก็เลยจะหั่นให้มันหนาเวลาเคี้ยวเนี่ยมันสะใจดีนะ ต่อมานะคะเราก็จะมาตอกไข่ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ และอย่างที่บอกทุกๆคลิปนะคะ เวลามีไข่มากกว่า1ฟองให้ตอกแยก เผื่อว่าใบที่2เสียเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องทิ้งใบแรกไปด้วยนะคะ ตอกเสร็จแล้วก็มารวมกันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ใครจะใส่ชูรสใส่รสดีแล้วแต่นะคะ เอาตามที่เราชอบนะ เสร็จแล้วก็ตีค่ะ ไม่ต้องตีให้ขึ้นฟูนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นไข่ข้นเนาะ ไม่ได้เป็นไข่เจียวฟูๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตีเอาแค่เขาพอเข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเอาไปลงกระทะกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะกันเลยค่ะ โดยเราจะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยก็พอนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำมันมากเกินไป แล้วก็เวลาเราใช้กระทะทำไข่ข้นเนี่ย เราจะใช้กระทะเล็กๆหน่อยนะ มันจะได้ สะดวกมากกว่ากระทะใหญ่นะ ไข่มันจะได้แบบไม่แผ่ออกเยอะเกินไปนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนๆนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปได้เลย แล้วก็ คนเขานะคะเพื่อนๆ จนกว่าเขาจะเริ่มมีความเซ็ตตัวขึ้นมาประมาณหนึ่งนะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ให้เราปิดไฟค่ะ เพราะว่าความร้อนจากกระทะเนี่ยจะยังอยู่จะทำให้ไข่เนี่ยค่อยๆสุกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราก็คอยคนๆเขานิดนึงแผ่เขาอย่างนี้นะคะ พอได้ความสุกประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็กระจายตัวเขาออกแบบนี้ แล้วก็แน่นอนพอเป็นไข่ข้นพริกสดนะคะ เราก็จะใส่พริกสดลงไป โรยลงไปด้านหน้าเลยนะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ แค่นี้นะคะพอเราโรยทุกอย่างเรียบร้อยเราก็สามารถเอาเขาไปเสิร์ฟโปะบนข้าวได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะ จริงๆความสุกมาแล้วแต่เพื่อนๆด้วยอยากให้สุกมากกว่านี้ก็ได้ หรือสุกเป็นครีมข้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ แต่งหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ให้มีพอมีสีสันเนาะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวไข่ข้นพริกสดของเราในวันนี้นะคะทำง่ายอร่อยแล้วก็ถ้าได้กินกับน้ำปลาพริกเนี่ยก็น่าจะเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่แบบไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยนะ แล้วก็แซ่บมากๆเหมาะกับคนไทยๆอย่างเราๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกัน แล้วก็หวังว่าจะเอาไปทำตามกันแล้วก็ถูกใจนะคะ ถ้าหากว่าถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มตรงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ